มีใครอยู่ไหมพี่เบ้า
น้องบ้านใครอยู่บ้าน
เฮ้ย เฮ้ย มีคนเข้ามาทำพิธีกรแน่เลย
พิธีกรเหี้ยพิธีกรรมไปทำเหี้ยอะไรพิธีกรกูพูดไม่เก่ง
สายเคเบิลเต็มเลย
ไอ้สัตว์สายสิญจน์ในเวร เสียงอะไรวะเฮ้ยหน้าประตูไม่มีอะไรด้วย
อะไร เออ
ไอ้สัตว์เอ้ยใครวะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้สัตว์ไอ้เจ้าผีโอเปร่า อุ้ย มันมีคนจรหรือเปล่า ไอ้สัตว์แล้วขยันร้องซะด้วยเหี้ยพอดี
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้กอน
อะไรอะ
เอาไปทอดซิมันจะได้สุกจริงๆมันไม่ใช่แบบเป็นผ้าดิบห่อเลยเว้ยจริงๆมันคือที่ซ้อมมวย ไอ้สัตว์กูว่าผีตามแน่นอนทุกคนเราดูแล้วมันไม่มีใครเลยเว้ยอันนี้คือหมอลิเกนะใครไม่รู้นะเดี๋ยวพามาลองร้องลิเก เตงเตง เตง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 วันนี้ มาล่าท้าผี อยากบอกทีที่นี่มีผีไหม มาหาผีแล้วสบายใจเธอบอกยังไงอืมกึ่มกึ๋ย วันนี้มาล่าท้าผีไม่ได้พาคนดูมาดูหีนะเฮ้ยดูหำนะดูผีนะ
ถูกแล้ว
เต็งเต็ง เต็งเต็งเต็ง
วันนี้ ผมมาล่าผี ผมเลยบอกกับผีไปว่าขี้เกียจคิดคิดอีกหน่อย
หืมไม่เห็นเป็นไรเลยว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรก็ไปต่อไม่ได้
ไอ้จัดใช้ดอกบัวขี้หรือเปล่าเนี่ย
มันนิ่งมากเลย ฉันชื่อชนพิชา วันนี้ฉันมา ไม่ใช่เหรอละ
อ่าตึ๊กโต๊ะ
รายการนี้เป็นรายการสด
พี่กูไม่ได้เคาะ
ใครวะ